วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าใครคือกองหน้าโนหนึ่งในโหมด Manager นะครับ ผมจัดให้ 10 อันดับนะครับวันนี้ และก็ท้ายคลิปเดี๋ยวแนะนำในโหมด A2 ด้วยนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ Over Top Up หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ ปัจจุบันนี้กองหน้า 111 เนี่ย มีอยู่ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นโนหนึ่งเริ่มที่อันดับที่ 10 นะครับสำหรับอันดับที่ 10 นะครับ ในโหมด Manager ผมให้เป็น ลูดี้ฟอลเลอร์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวนี้ให้อันดับที่ 10 นะครับ เล่นได้นะครับเพื่อนๆเก่ง AI จังหวะยิงเนี่ยคือคมมากนะครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับร่างเก่าที่เป็นตัวแรกแต้มนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนั้น AI ดีกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าร่างนี้ก็ไม่แย่นะครับ ด้วย OVR 110 ด้วย เล่นได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือได้ทั้ง A2 แล้วก็ Manager นะครับ ให้อันดับที่ 10 นะครับสำหรับ Rudi Völler ต่อมาอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 ผมให้แกเรตเบลนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ AI ดีมากนะครับแกเรตเบลในโหมด Manager นะครับ เพียงแต่ OVR 109 เนี่ย ปัจจุบันนี้ถือว่าไม่เยอะแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ AI ดียิงโคตรโกงนะครับเพื่อนๆเท้าซ้ายยังไงก็เข้านะครับ มีทั้งยิงไกลมีทั้งเหนือชั้นนะครับแกเรตเบลก่อนที่ OVR 111 จะมานะครับ ตัวนี้คือท็อปมากๆนะครับ ในโหมด Manager สำหรับอันดับที่ 8 นะครับ ผมให้เป็นยูเซบิโอนะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้สุดมากนะครับ ในเรื่องของจบสกอร์นะครับ ด้วยความที่เป็นนักเตะสองเท้าด้วยนะครับเพื่อนๆได้ยิงเนี่ยยังไงก็เข้านะครับสำหรับยูเซและตัวนี้มีทั้ง playmaker มีทั้งยิงไกลนะครับเพื่อนๆพลังแฝงครบนะครับ หาช่องดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของยูเซนะครับ ที่ผมสังเกตมาจังหวะดวล1ต่อ1นะครับ ถ้ายูเซได้ดวลกับกองหลังนะครับ เขาจะออกข้างนะครับ ไม่ก็จ่ายนะครับเพื่อนๆรู้สึกตัวนี้ไม่ค่อยล็อกหลบกองหลังนะครับ ถ้าเป็นกองหน้าบางตัวเจอกองหลัง1ต่อ1นะครับ จะสามารถล็อกหลบกองหลังได้นะครับ ซึ่งยูเซนะครับ ไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆส่วนมากจะจ่ายให้เพื่อนมากกว่านะครับ ก็เลยให้อันดับที่ 8 นะครับยูเซบิโอตัวนี้ แต่เรื่องจบสกอร์ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ตัวนี้ต่อมานะครับ อันดับที่ 7 นะครับ อันดับที่ 7 ผมให้เป็น R9 นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเวอร์นะครับ เพราะว่าเก่งทั้ง A2A แล้วก็ Manager เลยนะครับ ปกติแล้ว R9 ไม่ได้เด่น Manager ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ ถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมให้ขั้นเก่งมากเลยนะครับ ในโหมด Manager อย่างที่ผมบอกนะครับ เปรียบเทียบกับ UC จังหวะ 1-1 เนี่ย R9 ดีกว่า UC นะครับ R9 สามารถล็อกหลอกกองหลังได้เลยนะครับ จังหวะ1ต่อ1ซึ่งทำได้บ่อยกว่า UC นะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยให้ดีกว่า UC นิดนึงนะครับ ค่าพลังการยิงก็คมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่อาจจะไม่เท่า UC นะครับ แต่ในเรื่องดวล1-1ผมว่า R9 ดูดีกว่านะครับ ต่อมาอันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 6 ไม่มีในตลาดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นตัวแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ใครมีแต้มก็ยังแลกได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมให้อันดับที่ 6 นะครับเจฟเซนโกนะครับ ในโหมด Manager ตัวนี้คือตึงจัดเลยนะครับ AI ดีมากนะครับเพื่อนๆตัวนี้ได้ OVR 110 ด้วยนะครับ และตัวนี้มันมียิงไกลด้วยนะครับเพื่อนๆการจบสกอร์ก็เลยหายห่วงนะครับสำหรับเจฟเซนโกเป็นสายฟรีนะครับ แนะนำให้แลกนะครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวที่เล่นได้ทั้ง Head และก็ Manager นะครับ คุ้มมากนะครับเชว่า เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่ 5 กันนะครับสำหรับอันดับที่ 5 นะครับ ผมให้ตัวนี้เลยนะครับ ฮาเลนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับฮาเลนร่างนี้ ก็ต้องบอกว่าทีเด็ด Manager นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ พลังยิง 140 นะครับ และตัวนี้อัพสายลงด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็โอดจัดเลยนะครับฮาเลนในโหมด Manager ผมรับประกันเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับ จะรู้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมใช้อาเลนเป็นกองหน้าในโหมด Manager นะครับ ตัวนี้ผมให้ top 5 เลยนะครับ ยังไงก็เก่งนะครับอาเลนในโหมด Manager เพื่อนๆไปลองกันได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อมานะครับ อันดับที่ 4 นะครับสำหรับอันดับที่ 4 ผมให้เป็น ดิดิเย่ ร็อกบานะครับเพื่อนๆร็อกบาตัวนี้นะครับ ติด top 4 นะครับ เพราะว่า work rate นั่นเองนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ของร็อกบานะครับ จะเป็นสูงสูงนะครับ แต่ว่าตัวนี้มาสูงกลาง ถือว่าเก่งมากนะครับ ในโหมด Manager หาช่องดีนะครับ ยิงโคตรคมนะครับร็อกบาด้วยตัวมันมียิงไกลด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับค่าพลังการยิง 139 นะครับ น้อยกว่าอาร์เลน1นะครับ แต่ว่าอาร์เลนเนี่ยมีอัพใส่ลงนะครับเพื่อนๆร็อกบาร์ถ้าไปเทียบ stat การยิงกับอาร์เลนก็น้อยกว่านะครับ แต่ที่ผมให้ดีกว่าอาร์เลนผมรู้สึกว่าการยืนตำแหน่งนะครับ และก็ลูกโหม่งนะครับ แม้อาร์เลนจะมีโหม่งทรงพลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเล่นจริงเนี่ยโหม่งสู้ร็อกบาร์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆร็อกบาร์โหม่งดีกว่านะครับ ในโหมด Manager เนี่ยร็อกบาร์โหม่งได้บ่อยมากนะครับเพื่อนๆและอันดับที่ 3 นะครับ ผมให้เป็นสลาตันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมให้เหนือกว่าร็อกบาร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้อัพสายรุ้งได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสลาตันก็ต้องบอกว่าคล้ายกับฮาเลนเลยนะครับ ในส่วนของรูปร่าง การยิงนะครับ ตัวนี้ 141 นะครับเพื่อนๆพลังยิง การทำประตู 138 นะครับ อัพสายรุ้งด้วยนะครับ ต้องบอกว่า stat เวอร์มากนะครับ พลังแฝงไม่มีก็จริงนะครับเพื่อนๆมีแค่จักรยานอากาศนะครับ แต่ว่าเอาไปเล่นจริงตัวนี้ AI การหาช่องดีมากนะครับเพื่อนๆ ผมเจอมาแล้วนะครับ ไม่แย่เลยนะครับสลาตันในโหมด Manager เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เก่งมากสลาตัน ได้ยิงคือเข้านะครับ ตัวนี้ลูกดื้อเยอะนะครับ AI ดียิงคมนะครับเพื่อนๆและอันดับที่ 2 นะครับ ก็ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับ กับอันดับที่ 1 ซึ่งอันดับที่ 2 ผมให้เป็นชิโนล่านะครับ ชิโนล่าตัวนี้ครบเครื่องจัดๆนะครับเพื่อนๆด้วยความที่ตัวมันมี playmaker ด้วยนะครับ และก็มีเหนือชั้นนะครับเพื่อนๆตัวนี้ถ้าเล่นกองหน้าผมแนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับ หน้าคู่เนี่ยโหดมากนะครับเพื่อนๆชิโนล่าเผลอๆเป็นโนหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าคู่ แต่ถ้าเป็นหน้าเดี่ยวเนี่ยไม่เก่งมากนะครับเพื่อนๆแต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่ถึงกับเวอร์นะครับ ถ้าเป็นหน้าเดี่ยว แต่เมื่อไหร่ที่ชิโนล่าหน้าคู่ นั่นคือเวอร์นะครับเพื่อนๆก็ด้วยความที่มันสองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ AI ดียิงคมนะครับ สุดนะครับ ปกติก็สุดอยู่แล้วนะครับชิโนล่าในโหมด Manager คือเก่งนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง LW แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับ ด้วยความที่ OVR เยอะ และเท้า5/5ด้วยนะครับ ส่วนอันดับที่ 1 นะครับ ผมให้เป็นพุสกัสนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมยังให้พุสกัสเป็นอันดับที่ 1 ในโหมด Manager นะครับ โดยความที่ตัวนี้ได้ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับเพื่อนๆเท้าเป็น5/4ก็จริงนะครับ แต่ว่าเท้าขวาเนี่ยไว้ใจได้นะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งหน้าเดี่ยวและก็หน้าคู่นะครับ หน้าเดี่ยวบางคนอาจจะมองว่าตัวมันเล็กไปนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกว่าพุสกัสเนี่ยเป็นตัวที่มีลูกดื้อเยอะมากนะครับเพื่อนๆส่วนสภาพร่างกายนะครับนี่นะครับ ความแข็งแรงนะครับ ตัวเล็กก็จริงนะครับ แต่ว่าความแข็งแรง 135 นะครับเพื่อนๆลูกโหม่งก็มีให้เห็นนะครับ ตัวนี้ไม่แย่นะครับเพื่อนๆลูกโหม่ง 139 กระโดด 122 นะครับ อย่าคิดว่าเขาตัวเล็กแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับพุสกัสทำได้ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆก็ผมมองว่าจบสุดนะครับ ในบรรดากองหน้าในโหมด Manager และตัวนี้ A2S ก็ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีอะไรก็แลกได้เลยนะครับ สูสีมากนะครับ อันดับที่ 1 กับอันดับที่ 2 ตัดสินใจยากนะครับ ถ้าเป็นหน้าคู่เนี่ย ผมให้ชิโนร่าโนหนึ่งได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เก่งมากนะครับ ส่วน 3 ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับเพื่อนๆส่วนตัวก็ชอบสลาตันนะครับ ลูกดื้อเยอะสุดนะครับ ร็อกบาร์จะเด่นไปที่ลูกโหม่งนะครับเพื่อนๆ ส่วนฮาแลนด์ AI หาช่องค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จบสกอร์ได้ดีด้วย ส่วน 4 ตัวนี้นะครับใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆงบน้อยก็ต้องแลกเชฟเซนโก้นะครับ ตัวนั้นก็เล่นได้อีกสักพักเหมือนกันนะครับ ในโหมด Manager เดี๋ยวเรามาเสริมในโหมด Head to Head กันนิดนึงนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกไว้นะครับ Head to Head ตอนนี้ก็ต้องให้โอเว่นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้โคตรพริ้วนะครับ พริ้วนะครับ แล้วก็ยิงคมนะครับโอเว่น แต่ว่า work rate มันจะเป็นกลางๆนะครับเพื่อนๆ ในโหมด Head to Head ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราสามารถกดให้วิ่งได้ แต่ว่าใน Manager เนี่ยที่ลองเล่นนะครับ คือมันยืนแปลกๆนะครับโอเว่น ผมก็เลยยังไม่ให้ติด top 10 นะครับสำหรับโอเว่น แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ โดย OVR มัน 110 ด้วยนะครับ ไม่แย่นะครับโอเว่น แต่ถ้าจะเล่นแนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับ โน1 S2S นะครับ ก็ผมให้ยูเซเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆยูเซโอเว่นนะครับน่าเล่น เปเล่นะครับเดมเบเล่พวกนี้นะครับ เอาเป็นว่าตัวนักเตะสูงไม่เกิน 180 นะครับเพื่อนๆ แผ่นนี้ยังคงสับได้นะครับ แล้วก็พริ้ว ผมว่าเล่นง่ายนะครับ ยิ่งได้ตัวถามว่าทับ5ด้วยนะครับ อย่างยูเซนะครับ ก็คือเก่งมากนี่นะครับ ก็แนะนำไปบ้างแล้วนะครับ ในโหมด S2S เพื่อนๆไปดูเพิ่มเติมในคลิปจัด tier list ได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ